กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้าที่เคารพและแพง บ่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ มื้อนี้กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องยามแรงๆพี่น้องค่ำแล้วแหละ ยังบ่ได้ ขึ้นเลยจากถนน แม่ต้ากะสีขุด คุ้มปลูกบักพริกหน่อย ปลูกครั้งนี้ เพราะว่าครั้งนั้นยังบ่แน่นอนพี่น้องบางเถื่อ ได้ คือคันน้องออก แล้วก็เลยสิปลูกครั้งนี้ก่อน อันนี้ต้นข่าเฮา ปลูกอะไรดีเนาะ ฟ้าตกแข็ง คุ้มปลูกหมักพริกโพนหมักพริกขาวเฮาน่ะพี่น้อง พริกปี ปลูกใส่ข้าน้องไว้กิน ทำแรง มันเฮากลัว หดไว้ได้ตลอดก็หดน้ำยามหน้าพอแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้หดน้ำ หดน้ำใส่คุณ หลังจากที่แล้วเขาก็ยังไม่ได้ผักได้เศร้าดอกพี่น้องเอ้ยยังสูงงานคือเก่า ขุดคุ้มหมกอีกแล้วก็สิขุดนั้นพัก นั้นพักสิปลูกตรงนี้ พี่เฮาก็จักสิได้จักคุ้มแหละ กว้างอยู่กับน้องเฮาแต่ว่า ก็จักเครื่องปลูกจักหยังจักยาเลย หลายอย่าง ลูกในกระขั้นนั่นผัดบ่ตายคันสิชาบทิมเลย เฮาก็เลยแป้งแป้งแป้งเหงามันแล้วก็เอาฝุ่นใส่หดน้ำ ก็ได้กินหมากมัน ว้าตัวแข็งแต่ ว้าตัวแข็งแต่ แต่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  ทุกคนมันหล่นออกหล่นออก คุดคุ้มหมกพริกก่อนนี่ มื้ออื่นสิคุดน้ำพักพี่น้องเอ้ย ปลูกผักบัวผักเทียมแน่ ปลูกไว้ก่อนเฮาสิกลมันเฮาก็ต้อง ปลูกผักก่อน จังหน่อยบ่มีผักกินนะ เฮาก็บ่ปลูกหลายดอกปลูกเขาได้กินผัก มีต้นเนี้ย ต้นมะตาล อืม ดินมันจะแข็งแบบน้อง กูจะแต่งแต่ง มื้อนี้คือสิได้แต่ขุดคุ้มไว้พี่น้องเอ้ย ขุดคุ้มไว้มื้ออื่นเอาพุ่นลงมาส่งใส่ ปลูกปลูกแล้วพุ่นปกไว้ ข้างหน้าก็สองพอลูกคนใส่ เอาตาก็พอเพิ่น สะดินพี่น้องเอ้ย สะดินใส่ตาราง ตารางเฮือนหลังใหม่ จะได้คุ้มแล้วยังบ่ได้นับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ด สิบสองสิบสาม ห้ากับสิบสามกลุ่ม สิบแปดบอ หืม หืม แข็งเลยพี่น้อย บอกไอ้ เห็นบอก ที่ดินแข็งเลยยังยับมาใกล้ พี่น้องน้องขีด
ป้าตัวมึงลง
เป็นอะไรน้องขีด
มาดูค่ะ
ฮะ
มาดูค่ะ เด็กว่าหัวน้อยได้คุยไปคุยไปหัวใหญ่
ใช่ ป้าตัวหัวบักใหญ่ คุณมันยาวไปทางตีนจะพูดน้องคิด
อ้าว ไปพี่ช้างอันนี้หัวเว้ไม่ทางนี้ไปนี่
หัวต่างต่างหากอันนั้นนะหัวยาวมันเวไปทางตีนจ้ะพู
อืม
เออทางนั้นแหละค่อยค่อยคุดมันนะ เอองัดข้างนั้นข้างนี้มันจะ สิบซับ น้องขีดเป็นวัดจัง <coughs>
อ่ะ ใจ
เอา น้องขีดย่านซับไปได้เลยนะ
แนวมันแหละ
เราเมื่อยเราปวดหัวนะ
อ้าวซับไปเลยเลย อย่าคุดใกล้ใกล้บ่มันแตกเหือบชี้ยับยับออก
ขุดกลางแตกเหินไปเลย
ฮะตั้งแต่เหือบมันสิซับหัวมัน แนม โอ้ยน้องคิดเห็ดเลย
จับจับจับว่า
ฮะสับแล้วจากบ้องสิคุดนี่
ข่อยขุดบ่เป็นเด้คันเป็นแบบนี้ข่อยขุด
อันนี้
บ่นี่ไง
เปลี่ยนคนขุดปะลุงเอ้ย
เปลี่ยนน้องคิด น้องคิดคุดบ่ได้เลยสัญญามันซับ หัวใหญ่เกิน
ซับบ่เป็นบ่ได้นี่
เป็นมันแห้งมันแก่ไปแล้วมันแห้ง
เนาะต้องค่อยไปคุยมัน
อ้าวหัวยาวแต่
กบ
อะไร
กบเต้นลงน้ำ
ต่อต่อต่อ เนี่ยนี่โหพูดมีแต่นี่
อ้าว
เน่า
ก็เน่าน้องคิด
มันบวม ดินมันเปียก
อ้าว อ้าว
ค่อยเคยคุดแหละ
เน่า
เอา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 ทำไมเรา
โอ้ย ลุกแล้ว ลุกแล้วงานนี้
ป้า
ลุกแล้วมันหอดใส่ โอ้ย
มาแต่บนปุ๊บมีไงมันแหละ
โอ้ย
ใครว่าสิไปคุดเอาอยู่พุดแหละ
โอ้ย เสียแล้ว งานนี้นะน้องคิดเอ้ย ลูกแปดลูกแปดแล้ว อะไรมันคือเน่าวะ
รูปปัญญาพอชื่อวี
แม่น ถ้าพอซื้อวิแปลว่ายังน้องคิด
เอาจ้ะ
ฮะ
เอาเสียมออกจ้ะ
รูปปัญญาพอชื่อวีและญาพอชื่อวีกวีหัวบ่ได้
บ่มี
ไม่มี
แล้วพอซื้อวีนะลุกเป็นยัง
รูปบ่มีอันผมหวี
บ่ อ่ะหัวเนาะ
น่ะนี่ ดินเหอะนี่ดิ
มันจะบ่เน่าอยู่บ่น้องคิดนี่
อืมลองเบิ้ง
ถือเอาตัวนี้ พี่มาพี่
ไป ไปโกกใหม่ไปลงเลย
เน่าแล้วก็
ถึงไปใช่ไหม เด็กมา โอ้ย คือบ้าออกซะตัวนี้มันหักอย่างงาตัวนี้ อ้าว
เขาบอกมันซับเลยแน่
น่ะมันไปข้างพุ่นอีกแล้วบัดนี้
อ้าว อืม
ขุดมั่วเลยนะอย่าแมนมันจะ
ฮะมันหัวเดียว
มันน้อยใส่
ไหนมันไปทางไหนนี่
มันน้อย เนี่ย
นี่อ้าว
เห็นอันหนึ่งมันแหวกไปทางผี
ไหนนี่ไหน นี่
เห็นได้
นี่นะนี่
บ่แม่นนะมันบ่ใหญ่
นี่ใส่น่ะ
เห็นเจ้าซับอันเด้ทางกลางน่ะเด้
น่ะ ก็เอาเลยดิ
บ่แม่น
โอ้
โอ้ว่ามันแหวกไปทางนี้นะ
ผิดลง อ่ะอ้าตัว
สงสัยเลือดแต่หางพู
อืม เอาหนึ่งเสียดายตัวนี้ได้เนาะน้องพี่เนาะ พี่อ่ะ มาเบิ่งตัวน่ะ ป้าเอาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เขาสิถือเบิดบ่
ป้าพี่น้องไปเบิ่งเอานะน้องกัน แต่ก็ไปเบิ่งเฮือนเฮา เทแล้วแล้วอันอันคูณแล้วแล้ว ได้พี่น้อง ตารางเฮือนใหม่เฮาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ถมดินแล้วแล้ว ป้าตาพาลูกลุยมือเดียว ป้าตากับบ่าวตากับน้องเนตน้องขีด ลุยมือเดียวแล้วเลย ว่าคาดคะเนว่าสองมือ พากันลุยมือเดียว เอาทางรถไถแก่ มาใส่ ดินให้หน้าเฮาพี่น้อย เฮาก็สิเอาน้ำเข้าบาน สำเร็จแล้ว บนตาราง มือเดียวแล้วเลย โอ้เพิกสหายเฮาก็สิได้กลับแล้วแม่ต้าก็แล้วแล้วคุดกุมมักผิกก็ดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ต้าขอลาไว้สำเนียพี่น้องจ้าคุดมันก็ได้พอหมกพอหนึ่ง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องสุขุสุขคน เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดี